สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ คนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวซื้อเบ็ดตกปลาพร้อมอุปกรณ์รอกนะครับ มาใหม่มาให้ เพื่อนๆได้รับชมครับ สั่งซื้อมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็ของจีน นะครับ ราคาก็ ไม่ถึงพัน นะครับ ก็ อยากจะลองดูว่าการใช้งานคุณภาพจะเป็นยังไงนะครับ ก็ แพ็คสินค้ามา ดีพอสมควรเลยล่ะ แน่นหนาดี ก็เดี๋ยวเราลองมา แกะดูสินค้าข้างในนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับ แบรนด์เขานะครับ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านค้าอะไร แต่ว่า อยากจะรีวิวให้ดู ว่า เบ็ดราคา แค่นี้ คุณภาพ นะครับ สภาพสินค้าเป็นยังไง แล้วก็ ดูว่า อุปกรณ์ข้างในเนี่ยจะครบถ้วนไหมนะครับ สภาพจะ โอเคพร้อมใช้ไหม หรือว่าจะมีการชำรุด เสียหายตรงไหนนะครับ จะได้ส่งเคลมให้กับทางร้านค้าเขาได้ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ค่อนข้างเบาของ ด้านในก็ยังมีห่อหุ้มอีกชั้นหนึ่งนะครับ
ว้าว
นะครับ ด้านในนะครับก็ แพ็คมาดีเลยแหละครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันต่อเลยครับ เป็นรอก แบบนี้นะฮะยี่ห้อนี้ ก็แบบ ถูกๆนะเนาะ ดูว่าจะ เป็นยังไงนะครับ ลองซื้อมาใช้ดูก็สำหรับ การ ตกปลาแบบ ตีเหยื่อปลอมนะครับ ส่วนของคันเบ็ดนะครับเรามาแกะคันเบ็ดกันต่อเลยนะครับ ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ติดตามช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มารีวิว คันเบ็ดตกปลากันไปก่อน ส่วนการใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยไป ติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ ก็ถือโอกาสแนะนำ ตัวอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ก็ผมก็ NaBee นะครับ ก็อัดเพลง ถ่ายเองอัดเอง ทำคลิปเอง ทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนนะครับ ก็ภายใน ก็ห่อหุ้ม มาค่อนข้างดีนะครับ อยู่ในถุง คันเบ็ดก็เวทหกสิบสอง ค่อนข้างเบานะครับ เบานี่นะครับ ก็ขนาด ขนาดก็น่าจะหกฟุตแหละครับ คันสองท่อนนะครับ นะครับ ก็ของจีนนะครับ ยี่ห้อชัดๆนะครับ ห้าไกด์นะครับ ก็ ดูงานแล้วก็ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับยังพอใช้ได้ กับงาน ปลาช่อนนะครับ งาน ซึ่งไม่หนักไม่ใหญ่จนเกินไป โอเคครับ ก็คันก็ ไม่อ่อนไม่แข็งจนเกินไป พอเหมาะพอมือนะครับ โอเคครับเราเรามาดู ในส่วนของรอกนะครับ ก็บรรจุกล่องมาแบบนี้นะครับ ก็บอกทางร้านเขานะครับบอกให้เช็คสินค้าก่อน ส่งมาให้นะครับ ก็ นะครับแถม แถมสายเอ็นมาด้วย หนึ่งม้วน เรามาดูรอกกันก่อนนะครับ อ๋อมี เหยื่อปลอมให้อีกหนึ่งชิ้นครับ ในกล่องรอกก็ มี จะเป็นคู่มือครับแล้วก็ เลือกเป็นแบบ หมุนซ้ายนะครับ นะฮะหมุนซ้าย อะไรก็ห่อกันกระแทกมาอีกชั้น อยู่ในถุงมาอย่างดีนะครับ เรามาดูครับว่าจะลื่นมือขนาดไหน บอกว่าเป็นนะครับลูกปืนสิบแปดบวกหนึ่ง เห็นสิบแปดบวกหนึ่ง จริงหรือเปล่าไม่รู้ ก็ตรงนี้ตัวปรับหน่วงปรับหน่วงก็ มีเก้าระดับ เห็นไหมครับนะ ก็ค่อนข้างหมุนลื่นมือดีนะฮะ โอเคตัวเกียร์สายก็ใช้ได้ครับเกียร์สายไปมา ค่อนข้างลื่นดีนะครับตรงนี้ โอเค สปูลก็ค่อนข้างลื่นดีครับ ตัวปรับเบรก โอเค ก็ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ราคา คัน พร้อมรอกมี แถมสายเอ็นแล้วก็ เหยื่อปลอมอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวลองประกอบเข้ากับคันเบ็ดดู นะฮะพอประกอบเข้ากับ คันเบ็ดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค น่าจะพอใช้ได้แหละ ความยาว น้ำหนัก แล้วก็ ตัวปลดล็อก แล้วก็ ใช้งานได้ โอเค หมุนมือลื่น ลื่นมือดีเหมือนกัน เกียร์สายก็ใช้ได้ ในส่วนของการรีวิวก็ ประมาณนี้ สินค้าครบ คุณภาพ ใช้ได้เหลือแต่การทดลองใช้ ก่อนครบนะครับ ไม่มี ไม่มีชำรุดเสียหายใดๆ จากจีนมาถึงไทยอย่าง ปลอดภัยครบถ้วน โอเคครับ เดี๋ยว ลองใช้แล้วเป็นยังไงก็ จะมา รีวิวให้ชมอีกทีนะครับ ว่าคันประมาณนี้ราคาประมาณนี้ ใช้งานแล้วจะเป็นยังไง โอเคครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ฝากช่องของ NaBee ด้วยนะครับ ตะลอนไปตามสายน้ำสายลมแสงแดด by NaBee สวัสดีครับ